คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว เราก็อยู่กันที่เมืองปัว เมืองที่เงียบสงบน่าอยู่มากๆ เดี๋ยว EP นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองปัวกัน แล้วก็พาไปขึ้นดอยภูคากันค่ะ กับน่านไงเราเจอกันแล้วนะ
สวัสดีเจ้า <laughs> มาอยู่หนึ่งวันเป็นคนเหนือละโอเควันนี้ ไผ่จะพาทุกคนมาเที่ยวเมืองปัวต่อจากเมื่อเช้านะคะเมื่อเช้าก็พาไปวิ่ง city run ไป ที่จากที่พักเนี่ยไป ร้านกาแฟไทยลื้อได้ระยะ 10 กิโลกำลังดีระยะกำลังดีมากๆเดี๋ยววันนี้วันที่2ต่อจากเมื่อเช้านะคะก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองปัวกันค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ไผ่ก็อยู่ที่วัดภูเก็ตนะคะที่แรกที่เราจะพามาที่ปัวนะคะก็จะพาทุกคนมาทำบุญไหว้พระ เป็นสิริมงคลนะคะ วัดที่ภาคเหนือเนี่ยสวยอันนี้เป็นวัดภูเก็ตแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ภูเก็ตนะคะก็คืออยู่ที่ปัวแต่ว่าเขาตั้งตามชื่อหมู่บ้านที่ชื่อว่าเก็ตแล้วก็ภูก็คือภูเขาก็กลายเป็นวัดภูเก็ตนั่นเองก็วัดเนี้ยเขาจะสวยมากเพราะว่า วัดเขาอยู่บนภูเขานะคะแล้วก็ข้างล่างเป็นวิวทุ่งนาแล้วก็จะมองเห็นนี่ดอยภูคาภูเขาที่เป็นดอยภูคาข้างหลังโอ้วิวสวยงามมากเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศวัดนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ มองจากตรงระเบียงวัดนะคะ ออกไปก็จะเห็นเป็นแบบภูเขาดอยภูคาเต็มๆเลยค่ะ แล้วข้างล่างอันนี้เป็นทุ่งนาแต่ก็สังเกตว่าจะมีแบบรีสอร์ทมาเปิดกันเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ไผ่ก็อยู่ที่กำแพงเวียงนครปัวนะคะ แล้วก็ใกล้ๆตรงกำแพงก็จะมีวัดพระธาตุดอยสะเก็ดน่านนะคะเดี๋ยว เราจะพา ดูบรรยากาศสองที่เลย เดี๋ยวไปดูกำแพงกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวัดพระธาตุเบญจกันนะคะ บันไดทางขึ้นนี้หลายขั้นมาก เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันค่ะ ก็จริงๆไผ่อะมาจอดรถหลังวัดนะคะ ตรงที่เป็นกำแพงเก่าน่ะจะอยู่หลังวัด เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดขึ้นไป บนวัดกันค่ะ อ๋อเขาบูรณะอยู่ค่ะ วัดพระธาตุเบญจกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นดอยภูคานะคะไผ่ก็แวะร้านอาหารข้างทางเป็นร้านของชาวบ้าน ชื่อร้านว่า ไต่ขัวครัวเมืองนะคะ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู รายการอาหารกันนะคะ เธอกินลาบคั่วปะลาบคั่วมีปะ
ข้าวคลุกงา ข้าวคลุกงาม่อน
ก็เข้ามาแล้ว อันนี้สั่งไปเป็นเซตสุมหัวนะคะ เป็นเซตเหมือนขันโตก ก็จะมีน้ำพริก แคบหมู ข้าวเหนียว ก็แกงฮังเล นี่แล้วก็ราด แล้วก็สั่งเพิ่มมาอีกอย่างคือส้มตำนะคะ
เอามาทำอะไรกับข้าวครับ
อ๋องาขี้ม่อน
เอามาตำให้มันแหลกใส่เกลือนิดหน่อยก็ผสมกับข้าว
อ๋ออันนี้คือข้าวขาว
ข้าวขาวไปคลุกกับงา
คุกกางา
แล้วอีงานี่
อ๋อ
ในปีนี้มันแพงมากงาแพงมาก
อ๋อ อ๋องาแพง ไม่เคยกิน
ข้าวสวยใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้กินได้เลยหรือว่าต้อง
ข้าวเหนียวลูกกินได้เลยแล้วแหละถ้าลูกอยากได้รูปลูกก็ตำให้ก็ถ่าย
อ๋อข้าวเหนียว ตำตำ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแต่จริงๆอะป้าตำมาให้แล้ว
แล้วจะตำแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะเธอถ่ายรูปให้ฉัน
ถ้าอยากได้รูปก็ตำเลยค่ะ
อ๋อคืออย่างนี้
อะไรนะข้าว
ข้าวงาม่อน
งาม่อน
อี เออยิ้มหน้าบานเลยพอละ
ป้าบอกว่าถ้าอยากได้รูป นี่ให้ตำ เป็นข้าวเหนียวผสมตำกะงา อ๋อตำแบบเหนียวเหนียว เหนียวแบบ อืมอร่อยมาก แนะนำเลยอะ อารมณ์แบบชาวบ้านชาวบ้าน แต่ว่าเขาจะมีอาหารตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่ามาบางช่วง บางเมนูเขาก็จะไม่มี ก็แล้วแต่ว่าในช่วงฤดูกาลผักอะไร วัตถุดิบอะไรตอนไหนมีอะไรเขาก็จะทำช่วงนั้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อน เพราะว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นตำไทยไต่กุ้ง ใส่เหรอไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ใส่นี่ ไม่ได้ใส่เดี๋ยวกินให้ นี่ตำไทย อืม ส้มตำเขา มาจากภาคเหนือ ไม่เหมือนบ้านเรา แคเหรอ
อืม
อ๋อ อันนี้ เราสั่งแกงแคเพิ่มไปนะคะ แต่ บ้านเราเรียก เหมือนแกงป่าบ้านเรา กินแล้วเป็นไงอ้วนเมื่อกี้
ก็คือแกงป่า
อืม ว้าวอ่ะ ว้าว อร่อย แกงแค โอ้เธอนี่เป็นในนี่เลย
ไม่ใช่ไง
กระดูกโครงกระดูกหมูเป็นกระดูกหมู
นี่ยังไม่กินเลย จุดเด่นเลย
ไม่เอาเออไม่เหนียวดีอ่ะซดน้ำไปก่อน อืม อร่อย กลิ่นแบบว่าเครื่องแบบสมุนไพรเลยอะ ว่าอันนี้แกงอันนี้ work มากอะอร่อย แกงแค ทำเป็นเหมือนพริกไทยเลยปะ หรือว่าไอ้นั้นปะ มะขวินเนาะ
ไม่รู้เลย
มะขวินมันเป็นเหมือนพริกไทยอะ มะแขวน
บางอย่างมันก็หมดไงลูก ดอกงิ้วเมื่อกี้ก็หมดไปแล้ว
ดอกนิ้วอะครับ
ดอกงิ้วที่มีต้นงิ้วเลยเขาตัดไปแล้วก็
ต้องมาเร็วหรือว่าต้องมาหน้าอื่น
อืม
ดอกงิ้วเหรอ
ที่จะได้ครบๆแบบที่ป้าบอกนะครับ
ครบอ่ะนี่ของป้าหมดมีครบแต่ถ้าจะซื้อมาทำไม
อ๋อแสดงว่าต้องมาเร็ว
เอามา
ใช่ใช่
อ๋อโอ
ช้า
อย่างป้าไอ้ถ้าลุงกินนะลุงจะเอามา3-4
เค
40อย่างนะก็จะเก็บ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 
อืม
อ๋อโอเค
จ้ะอันนี้ก็หลายอย่างแล้วนี่นี่ก็10 กว่าอย่างละ
เหมือนว่าใส่อะไรก็ได้
อ๋อนี่ก็ 10กว่าอย่างแล้วครับ
10 กว่าอย่างแล้วค่ะ10 กว่าอย่างละ
แต่ไม่ใส่กะทิไง
โอ
ไม่
้
อืม
ใส่กะทินี่คืออย่างน้อยเขาบอกว่าให้กินอาทิตย์ละมื้อก็ยังดีจะได้สมุนไพรหลายๆอย่าง คุณเป็นคนซวย
<laughs> จะกดยากค่ะ
บอกอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะมาเดินได้
คนสวย
คุณสวยดี โอ้เข้าใจยอมแม่ค้าเนาะ
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าตรงไปขึ้นดอยภูคา แล้วก็ข้ามไป ฝั่งอำเภอสันติสุข จะไปค้างอีกคืนหนึ่งที่หมู่บ้านสปันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ ลาเมืองปัวไปบ๊ายบายเมืองปัว ไว้ครั้งหน้าจะมาใหม่ ร้านเมื่อกี้คืออร่อยมาก แล้วชาวบ้านก็แบบว่าเนิบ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 สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เราก็เดินทางไป อำเภอสันติสุขนะคะ ไปเลยค่ะ bye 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 เมืองปัว bye bye
ไป
เฮ้ยเธอเบาๆสิ
นี่ตรงนี้เว้ยมีสีตรงนี้
นี่เราก็เริ่มจะขึ้นดอยภูคาแล้วนะคะ
มีตรงนี้
เล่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 ตรงนี้ มีพับอยู่เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ สวยมากวิวข้างบนโอ้โห ยอด จริงๆมันล่มเหมือนเขาใหญ่เลยนะแต่มันชัน ชัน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 
ปั่นขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ตอนปั่นน่ะหนูว่าอารมณ์ตอนปั่นจักรยานน่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยมุมมองอ่ะ เราจะไม่ค่อยเสียวเวลาเราขึ้นอ่ะ
มันไม่ใช่เสียวมันเหนื่อย
มันนั่งบนรถอะมันจะเสียวเสียว
ไม่มีคำว่าเสียว
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
เนี่ยมีลุงกินน้ำ
The night's young
เจอลุงกินน้ำ
and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
เพื่อน เห็นลุงไหม เนี่ย ลุงพาด ภูเขาไปเลย
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
เรียกว่า เห็นไหมเนี่ยเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านเขาไหม
Now the
อันนี้ก็
ฮะ
morning
เข้าดอยภูคาแล้วนะคะ
is the afternoon.
ว้ายฝนตกอ่ะ
We lay awake in bed.
ขึ้นดอยฝนตกอีกแล้วจ้ะ อันนี้คือจุดชมวิว 1715
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
ฮัลโหล
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
มาก
Never sleep, never stop. As we shout from the top,
แพะปะ แพะ
we're
เธอข้างหน้า
gonna be,
แพะน่ารัก เดินกันนุกดิกเลย
we're gonna be two hearts running wild.
ตอนนี้ก็ 5:30นะคะไผ่ก็มาถึงหมู่บ้านสปันที่พักวันนี้ก็นอน มองว้ายายทาตาสมนะคะ เป็นโฮมสเตย์คนละ หลังที่จองไปเนี่ย เป็นหลัง คนละ800นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้คือมืดแล้ว เดี๋ยวบรรยากาศที่พักก็เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน เพราะว่าแสงไม่มีแล้ว เดี๋ยวขนของแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศห้องพักให้ดูนะคะ ไปกันค่ะ
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
เราพัก อันนี้เป็นห้องพักที่เราพักนะคะ
ใช่ป่ะ หรือว่าถ่ายใครมา
เราพักเป็นห้องหมายเลข 3 เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่หน่อย
อ๋อ พี่บอมได้ที่ 3ใช่ไหมใช่ชอบสติแล้วต้องเอาตัวรอด
นี่ อันนี้เป็นระเบียงนะคะ จะมีเปลนอนให้ด้วยชิวๆนะคะ นี่ที่ระเบียง เป็นที่นั่งแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไผ่จะเอาข้าวเย็นมานั่งทานตรงระเบียง ฟินสุดๆไปเลย อุ้ยสุดยอดบรรยากาศดีมาก นี่ วิวตรงนี้นะคะ ก็คือมองแม่น้ำว้า มองแม่น้ำว้าเลยอ่ะ สมกับชื่อมองว้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันค่ะ นี่ห้องนอน สบายเลย เราพัก2คนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น มี มุ้งให้มีมุ้งแล้วก็จริงๆอะห้องเนี้ยพักได้3คนแต่ว่าอันเนี้ยเขามีมุ้งให้อีกเรือนหนึ่ง อุ้ยเขามีไดให้ด้วยค่ะมีได กระจกนะคะโหแล้วดูวิวแบบว่าดีอะมองไปที่ระเบียง มองไปที่ระเบียง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเดี๋ยวเราไปดู นี่เขาก็จะมีฝักบัวให้ด้วย ห้องน้ำกว้างนะคะห้องนี้ แล้วที่จองเรือนเนี้ยเพราะว่า ดูนะคะเจนเจนเจน อ่างแช่ตัวมีอ่างแช่ตัวนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ตีฟองให้แต่ว่าไผ่เตรียมฟองมาเดี๋ยว จะตามตีฟองตรงนี้นะคะโอ้โห เป็น outdoor shower เพราะว่าเป็นกระจกโปร่งๆนะคะเป็นกระจกโปร่งๆมองวิวแช่น้ำไปดูแม่น้ำว้าไปนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบระบบแก๊สค่ะ นี่เดี๋ยวไปดูน้ำ อ่างอาบน้ำใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ โอเคค่ะ ห้องพักห้องเนี้ยก็ราคา เขาคิดเป็นคนเพราะว่าเป็นโฮมสเตย์นะคะราคาคนละ800นะคะ รวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นก็คืออาหารเย็นน่ะเดี๋ยวจะเป็นสไตล์ที่ชาวบ้านเลยก็คือ ชาวบ้านเนี่ยแหละเขาทำแล้วก็เดี๋ยว ตอนเช้าก็จะมีอาจจะมีข้าวต้มนะเดี๋ยวไผ่ถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ขอเก็บของจัดระเบียบเข้าห้องก่อนค่ะ เมื่อกี้ก็รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มเย็นๆแหละ ประมาณ 19 องศาที่ปูเอ้ยไม่ใช่ปัวเลยที่สปันหมู่บ้านสปัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาไปวิ่งซิตี้รันเที่ยวขึ้นไปร้าน หยุดเวลาคาเฟ่แล้วก็สะพานร่วมใจแล้วก็น้ำตกสปันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าแล้วก็พาไป ดูวิ่งดูบรรยากาศหมู่บ้านสปันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนบ๊ายบายทุกคน good night นะคะ